แต่ละร้านอาจจะมีอัตลักษณ์ต่างกันออกไปนะครับ ร้านเราก็เป็นร้านหนึ่งที่มีความโดดเด่นเรื่องเนื้อนะครับ เพราะว่าเราใช้เนื้อ Dry Aged เป็นเจ้าแรกครับ สวัสดีครับ ผมชื่อใหม่นะครับ เป็นเจ้าของร้านลาบโต๊ะแดงนะครับ ก่อนอื่นนะครับร้านลาบโต๊ะแดงเนี่ยคือเราไม่ได้เปิดเป็นร้านลาบมาก่อน เราขายสเต็กในบ้านนะครับ แล้วก็เราให้ลูกค้าจองเข้ามา 1 วันเนี่ยเราจะขายประมาณ 3 รอบ รอบละโต๊ะ ด้วยความที่ว่าคนสนใจเป็นจำนวนมาก เราเลยออกมาเปิดร้านนะครับ ทีเนี้ยพอมันมีแต่อาหารประเภทสเต็กมันทำให้รู้สึกว่าความถี่ของคนที่เข้ามากินมันจะไม่ถี่เท่าไหร่ ดังนั้นเราเลยเพิ่มเมนูเป็นอาหารอีสานเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือพวกลาบ พวกซอยจุพวกต้มต่างๆเข้ามานะครับ ทีนี้เราก็ยังยึดถือว่าเราใช้เนื้อดีเหมือนเดิม เราใช้ส่วนเนื้อที่เหมาะสมกับเมนูนั้นๆอยู่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือจุดเริ่มต้นของร้านอาหารลาบโต๊ะแดง ผมน่าจะบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องเนื้อนะครับ เพราะว่าเราใช้เนื้อที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากร้านอื่นหน่อย แล้วก็อย่างซอยจุเนี่ยเราก็ใช้สันในในการมาทำอาหารของร้านเราเนี่ยจะมีการปรุงแต่งน้อยมาก อย่างเมื่อกี้ที่ทำอาหารกันก็คือมีแค่เกลือกับพริกไทยเลย เพราะว่าเนื้อมันดีอยู่แล้ว ผมรู้สึกว่าร้านอาหารอีสานหรือว่าร้านลาบเนี่ยมันควรจะมีเนื้อดีๆ เข้ามาบ้าง หรือว่าเพื่อลดความน่าเบื่อเพิ่มความหลากหลาย สไตล์การแต่งร้านของเราก็เรียบง่ายครับ ไม่ได้แต่งหรูอะไร เราแต่งให้มันดูสะอาดขึ้น แล้วก็อยากให้เป็นสไตล์ homey มากกว่าอาคารพาณิชย์ที่ใช้โต๊ะสีแดงเป็นอัตลักษณ์เนี่ยเพราะว่ามันดูโดดเด่นเวลาที่วางจานอาหารลงไปแล้วก็ด้วยชื่อเนี่ยมันทำให้เราจำได้ง่ายขึ้น แต่งเป็นสไตล์เก่าๆ มันอาจจะดูเชยๆหน่อยแต่รู้สึกว่ามัน timeless ผ่านไป 3 ปี 4 ปีมันเชยอยู่แล้ว ดังนั้นมันก็เลยไม่ตกยุคตกสมัยครับ แล้วก็กลัวว่าคนที่แบบว่ามองว่าเอ้ยร้านหรูเกินไปจะไม่กล้าเข้าเพราะเราแค่อาหารอีสานอะไรประมาณนั้นนะครับ ราคาไม่ได้บวกเพิ่มนะครับ มีแอร์มีดนตรีสดตอนเย็นครับ เมนูของร้านเรามีหลากหลายนะครับ แล้วก็ที่วันนี้เลือกมาแค่ประมาณนี้เพราะว่าเป็นเมนูฮอตฮิตนะครับอย่าง 2 ตัวนี้จับคู่กันนะครับ ก็จะเป็นเมนูฮอตฮิตของทางร้านนะครับ ทุกโต๊ะก็จะสั่งเมนูนี้ อันนี้ก็เป็นพิคันย่านะครับ ย่างประมาณ medium rare กินคู่กับกิมจินะครับ ส่วนข้าวผัดมันเนื้อของเรานะครับ ก็จะเป็นเนื้อย่าง medium rare นะครับ จุดเด่นของข้าวผัดเราจะหุงแบบโบราณนะครับ เราจะใช้หม้อแบบหม้อต้มบ้านเราเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเวลาผัดเนี่ยมันจะร่วนมากนะครับ ผัดเฉพาะมันเนื้อกับซอสที่ mix จากทางร้านเองนะครับ top ด้วยไข่ดอง อันนี้ก็จะมีรสชาติมันๆ แล้วก็นัวๆหน่อยนะครับ ส่วนเมนูนี้นะครับเป็นเมนูเสือสิ้นลายนะครับ ซึ่งเนื้อที่มาทำก็คือเนื้อส่วนหน้าอก เนื้อส่วนนี้จะมีมันที่แข็งกว่าส่วนอื่น แต่ว่าเสน่ห์ของมันคือมันจะหอมกว่าส่วนอื่นๆนะครับ ย่างเกลือพริกไทยเหมือนกันนะครับ ลาบวันนี้จะนำเสนอเป็นซอยจุนะครับ ผู้หญิงที่ไม่กล้ากินดิบหรือว่าเด็กๆ สามารถเปิดใจกินได้เพราะว่ามันหนึ่งมันเป็นสันในมันไม่คาว 2 มันนิ่มมากครับ เหมือนว่าถ้าเรากินทูน่าวาซาบิได้ก็กินอันนี้ได้เหมือนกัน ส่วนเมนูนี้ก็เป็นลาบดิบนะครับ ลาบดิบอันนี้หรือหลายๆคนอาจจะเรียกก้อยก็ได้นะครับ แต่ว่าของเราอะจำกัดความว่ามันคือลาบ ลาบดิบอันนี้เป็นลาบดิบเปรี้ยว บางคนก็อาจจะเรียกก้อยมะนาวก็ได้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ คล้ายๆยำทูน่า มากกว่าที่จะเป็นลาบ เพราะว่าร้านอื่นๆเนี่ยอาจจะดูว่าเหมือนมันมีเลือด คนก็จะแบบรู้สึกว่าไม่ค่อยกล้าทานเท่าไหร่ ที่โดดเด่นก็จะมีประมาณนี้ครับ ถ้านอกเหนือจากเมนูที่ทำมาเสิร์ฟในวันนี้นะครับ แนะนำเป็นฝั่งลาบก่อนละกันครับ ฝั่งลาบก็จะมีต้มแซ่บขาลาย ต้มแซ่บเอ็นแก้วที่ค่อนข้างจะหากินยาก เป็นเอ็นแก้วล้วนๆนะครับ ฝั่งสเต็กนะครับ ฝั่งนี้เป็นเนื้อ dry aged ทั้งหมด ก็จะมีการจัดเซตเพื่อลดราคา แล้วก็มีเมนูใหม่ที่เราเพิ่ง on air ไปก็คือเสือหนีเที่ยวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมนูเสือสิ้นลาย แต่ว่าไปคลุกกับผัดพริกเกลือนะครับ ก็จะมีรสชาติโดดเด่นอีกแบบหนึ่งนะครับ ให้พูดก็คงไม่หมดครับ อยากให้ทุกคนเข้ามาลองทานดูที่ร้านนะครับ จริงๆเดิมทีเนี่ยเราเปิดเป็นร้านลาบโต๊ะแดงที่นู่นเนี่ยเราไม่เน้นขายเครื่องดื่มเท่าไหร่ เราเก็บประสบการณ์จากตรงนู้นมาแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าคนที่มาทานเนี่ยเขาต้องการที่จะแบบว่ามี pairing เรื่องเครื่องดื่ม เราเลยสร้างแบรนด์แบรนด์หนึ่งชื่อ Daddy แบรนด์ Daddy เนี่ยก็คือเราจะให้เป็นบาร์ขายเครื่องดื่มควบคู่กับลาบโต๊ะแดง เรารู้สึกว่าแบรนด์มันจะแข็งแรงไปทั้งคู่สำหรับวัตถุดิบส่วนใหญ่หากเป็นเนื้อเนี่ยเราก็จะได้มาจากแมคโครกับซัพพลายเออร์เรานะครับแต่ส่วนของเป็นเครื่องดื่มนะครับเราจะได้จากเคียงนะครับเคียงก็สนับสนุนเครื่องดื่มของเราเกือบ 100% ในร้านเลยครับ เวลาเปิดปิดร้านตอนนี้นะครับ อัปเดตล่าสุดจะเป็นเปิด 10 โมงครึ่งนะครับ ปิดเที่ยงคืนตรงนะครับ แล้วก็สามารถนั่ง late ได้นิดหน่อย last order คือ 5 ทุ่มครึ่งครับ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ ถึงเที่ยงคืนก็จะมีเครื่องดื่มให้บริการนะครับ ก็มีดนตรีสด 2 เบรกต่อวันครับ ถ้าจะจองก็สามารถจองในเพจลาบโต๊ะแดงนะครับ หรือว่าจองในเพจ Daddy Beef and Beer ได้นะครับ ส่วนพิกัดของร้านก็จำง่ายๆ ก็คืออยู่หลังศรีจันทร์นมสดนะครับ หรือว่าแยกเจียวฮงนั่นเองครับ อยากให้คนขอนแก่นลองมาทานเนื้อที่ร้านเรานะครับ แต่ละร้านอาจจะมีอัตลักษณ์ต่างกันออกไปนะครับ ร้านเราก็เป็นร้านหนึ่งที่มีความโดดเด่นเรื่องเนื้อนะครับ เพราะว่าเราใช้เนื้อไดเอทเป็นเจ้าแรกครับ ยังไงฝากด้วยนะครับ